ผมบอกว่า ในนี้ไม่ผีจริงๆ นี่ พวกคุณไม่เคยได้ยินตำนานของห้องน้ำห้องนี้เหรอครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูเรื่องผี พี่แจ็คเดอะโกส
เอง มันมีผีจริงๆเหรอแล้วแล้วมันเป็นผีอะไรอะ
เมื่อนานมาแล้ว มีนักศึกษาปีหนึ่งอยู่คนหนึ่งแล้วพวกหัวโจกก็เห็นเข้า ก็เลยล็อกประตูห้องน้ำ
ไม่เห็นมีเลย หนุ่ม มึงเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยอยากเป็นพระเอกช่องวันเหรอ ฮะ ไหนวะ ไอ้คราบเลือดเศษเนื้อรอยขีดข่วนอะไรอะ เนี่ย มีจริงด้วยวะแม่งเต็มประตูเลยมึง ประตูมันเก่ามากแล้ว มันจะมีรอยขีดข่วนมันก็เป็นธรรมดา ใจหน่อยดินะ เฮ้ย ไอ้พวก พวกคุณ พวกคุณคงรู้นะ มหาลัยเรา มีประวัติศาสตร์มายาวนาน และห้องน้ำเนี่ยถูกปิดตายมาหลายสิบปีแล้ว แต่วันนี้